ฉันไม่ใช่นางเอก
ฉันไม่ใช่ พอคิวมาฝนตกเลยเห็นปะ
หล่อนไปปักตะไคร้ค่ะหนู
ตะโกนให้ถึง8บ้านเลยดิ
หนูไปปักตะไคร้ทำไมลูก
สุด จะเสียโฉมไหมนะเอาดีๆดิ
ฉันน่าจะแหก
เจอครั้งแรกแอบไม่ถูกชะตา ขอโทษนะ รู้สึกว่าเด็กคนนี้ รู้สึกว่าเด็กคนนี้
ฉันไม่ใช่นางเอก
แต่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากอยู่ทีมฉันนะ
จริงปะเนี่ย
เขาไม่ส่งสายตาหาฉันเลยแต่ฉันน่ะยกเขา
ก็บอกเลยนะว่าถ้าฉันไม่อ่อนข้อให้อะเธอก็ไม่ได้หรอกเหรียญทอง
จะอ่อนข้อทำไมอ่ะทำไมไม่ทำให้เต็มที่ตั้งแต่แรก
ก็มันตกตรงวิชาเขียนบทไงคะแล้วก็เขียนบทไม่เก่งก็จบก็จบ
ฉันตาถึงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหม
โปรไฟล์ดีกว่าฉันอีกโปรไฟล์ดีกว่าฉันอีก
คุณค่ะ
ยังว่าแบบเธออะไรมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เห็นตลกแบบนี้แต่ไม่ตลอดนะคะ แล้วกรรมการจะลืมไม่ลง
แต่ก็ตลกดีนะ